สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้ก็อากาศร้อนๆ กินน้ำมะขามทำกินเองดีกว่าค่ะ น้ำมะขามเย็นๆ เลยค่ะ น้ำอ้อยค่ะ แบบนี้นะคะ น้ำอ้อยแบบนี้เลย น้ำอ้อยไป 10 ก้อนเลยค่ะ แล้วก็มะขามถุงหนึ่ง ถุง 10 บาท 15 บาท แล้วแต่ค่ะ อันนั้นถุงหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆ วันนี้ อากาศร้อนๆ อยากกินเย็นๆ ก็ แล้วก็แช่ไว้ก่อนสัก 4 ชั่วโมงค่ะ ให้มันละลายหมดเลย มะขามอันนี้ 10 บาทเองค่ะ ล้างเรียบร้อยก่อน ค่อยมาแช่ไว้ประมาณสัก 4 ชั่วโมงค่ะ ให้มันละลายเลย โอเค ไปใส่ในตู้เย็นไว้เลยค่ะ ใส่น้ำ เติมน้ำทั้งสองแก้วเลย โอเค ได้แล้ว 4 ชั่วโมงนะคะ โอเค 4 ชั่วโมงผ่านไป เราก็มากรองเสร็จเรียบร้อย มาใส่รวมกันเลยค่ะ อันนี้ได้ประมาณสักสามแก้วนะคะ ซื้อมา 20 บาทเอง น้ำอ้อยด้วย มะขามด้วย ได้ประมาณสักสามแก้ว แก้วใหญ่ๆ เลยค่ะ ชื่นใจค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เมื่อกี้เราแช่ไว้ น้ำตาลใส่หมดเลย มันจะเข้มข้นหน่อย ถ้าเราใส่น้ำแข็งลงไปแล้ว มันก็พอดีเลยค่ะ ความหวาน ความเปรี้ยว แล้วก็มาคนเลยค่ะ ใส่เกลือไปด้วยนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ หอมหอมเปรี้ยวๆ อากาศร้อนๆ สุดยอดเลยค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ อันนี้จะรสชาติจะเข้มข้นมากเลย ถ้าเราใส่น้ำแข็งไปก็พอดีเลยค่ะ เปรี้ยวหวาน สุดยอดเลยค่ะ หอม โอ้โห อากาศร้อนๆ ต้องทานแบบนี้ค่ะ ใส่ไว้ในตู้เย็น ถ้าเรายังไม่กินก็ไม่เป็นไร เราก็ใส่ในตู้เย็น ใส่แก้วแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้ได้เลย ชิมดูค่ะ ถ้าว่าขาดหวานก็เติมหวานได้เลยค่ะ โอเคแล้วค่ะ ไปใส่น้ำแข็งเลย ใส่น้ำแข็งสักสอง สาม สี่ ห้าก้อนไปเลย ท่านไหนชอบแค่ไหนก็ใส่เข้าไปค่ะ หอมหอม เปรี้ยวเปรี้ยว หวานหวาน โอ้โห โอ้โห เย็นเย็น โถโถ อร่อยมากๆ เลย 20 บาท สักสามแก้ว สี่แก้วนะ สี่แก้วก็ได้นะคะ โอเค เรียบร้อย ง่ายๆ เองค่ะ หอมหวานสุดยอดค่ะ เย็นๆ ค่ะ